สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะอยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ Honda HRV ค่ะ วันนี้เข้ามาอัปเกรดนะคะ เป็นในส่วนของตัวระบบฝาท้ายค่ะ พร้อมตัวเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะ เดี๋ยวจะได้ฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ มาเริ่มที่ตรงนี้กันก่อนเลยนะคะ นี่ปุ่มเปิดเดิมนะคะที่ด้านหลังนะคะ ลูกค้าสามารถกดจากปุ่มเดิมได้เลยนี่ไม่ต้องออกแรงยกนะคะ หรือว่าดันขึ้นให้หนักมือแล้วค่ะ และเรานะคะยังมีในส่วนของตัวสวิตช์นะคะ ที่สำหรับสั่งปิดนะคะ จากตำแหน่งด้านหลังได้เลย เพียงแค่กดครั้งเดียวเท่านี้เองค่ะ ก็จะค่อยๆลงมาแบบนี้เลยนะคะ ของเรานะคะจะใช้เป็นตัวระบบกรดูดนะคะ ก็จะลงมานิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นในส่วนของตัวรีโมทนะคะ ลูกค้ายังสามารถใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าได้เลยนะคะ อันนี้เราไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใด ๆ เลยนะคะ เพียงกดไปที่ปุ่มคลายล็อกค่ะ 3 ครั้งเท่านั้นเองนะคะ สามารถสั่งงานได้ทั้งเปิดและก็ปิดได้เลยค่ะ เรายังมีในส่วนตัว kick sensor นะคะนี่ตำแหน่งจะอยู่ตรงกลางตรงนี้เลย kick sensor ของเรานะคะ แม่นยำมากๆเลย ยังสามารถสั่งงานได้ทั้งเปิดและปิดได้เลยค่ะ เดี๋ยวถาจะลองเตะเปิดให้ดูอีกครั้งนะคะ นี่แม่นยำมากๆเลย แล้วยังมีในส่วนของ safety นะคะ ความปลอดภัยอีกด้วยจะเป็นตัวระบบกันหนีบนะคะ เดี๋ยวลองใช้งานให้ดูค่ะ นี่นะคะ ฝาท้ายก็จะเด้งกลับขึ้นไปแบบนี้เลย เดี๋ยวไปดูฟังก์ชันสุดท้ายกันนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวสวิตช์นะคะ ที่ลูกค้าจะสามารถสั่งงานได้ทั้งเปิดและปิดได้เลยนะคะ จากตำแหน่งด้านหน้าคนขับค่ะ สามารถกดสั่งปิดจากตรงนี้ได้เลยค่ะ ฝาท้ายก็ลงมาแบบนี้เลย แล้วก็สั่งเปิดได้เช่นกันนะคะ หากท่านใดนะคะที่สนใจอยากติดตั้งในส่วนตัวระบบฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ พร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะ แบบนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ร้าน JSPRO นะคะ เรายินดีให้บริการทุกท่านเลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ